ขอบสนาม TOP 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ช็อตน็อกศึก K1 มันสุดติ่งอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 ยืนจดจดจ้องจ้องมองหาช่องจะต่อยแล้วพี่นวมแดงกระสบโอกาสอัปเปอร์คัตไปทีแต่โดนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนพี่แกจะซวยเจอหมัดไปทักทายที่ปลายคาง ลงไปนอนอลางช่างสิ้นสภาพนักศึกษาต้องร้องหาคุณพ่อคุณแม่มาหิ้วกลับบ้านเลยฮะ ต้องบอกว่าหมัดนี้ปล่อยไปทีกรามนี่เก็บของย้ายหนีเลยหน้าสั่นกันไป อันดับที่ 9 มาถึงพี่เมียโก้แกโร่เข้าไปเตะเข้าหน้าพร้อมบอกว่าพระอินทร์เรียกให้มึงไปเฝ้าซะและแกก็หลับสนิทสิทธิ์ต้องมาหามลงครับ ดูฮะเน้นๆนะหูพี่แกมียุงนะพี่เมียโก้แล้วบอกใจดีใช้ตีนไล่ยุงให้เล่นเอาซะหูนี่ดังวีไป4 วันเลย โอ้โห ดอกนี้นี่หูนี่กลายเป็นฮีเลยฮะ อันดับที่ 8 ครับมาถึงพี่เรกถอยหนีแล้วปรีเข้าไปเจาะยางแต่ยางนี่แข็งอย่างกับมิชลินล้มยากพี่เรบอกยากแหละงั้นเจอนี่หมัดขวาผ่านนรกคู่ชกแกนี่สลบคาที่ลงไปนอนฝันดีทันทีเลยฮะโอ้โห จังหวะภาพช้านี่เห็นชัดเจนครับกล้ามเนื้อใบหน้านี่แม่งแทบจะแยกออกจากกันจากแรงหมัดที่จัดว่าไม่ต่างอะไรกับเอาค้อนมาทุบเฮ้ยเอ้ยพี่จบแมตช์นี้ไปยันฮีเลยผ่ากรามใหม่ดีกว่าน่าจะได้เกาหลี อันดับที่ 7 มาถึงไม่ต้องเยอะแยะพี่แกจัดหน้าแข้งไปฟาดแม่งที่ใบหน้าล้มตายห่ากันตรงนั้นเลยฮะและพี่แกนี่เป็นคนไทยด้วยก้าวไกลแก่นนรสิงห์พี่แกไม่มีที่พาดพิงแข้งเลยฝากแม่งไปที่ใบหน้าไมตี้โมซึ่งกำลังจะโชว์สามหมัดต่อยพี่ก้าวไกลแต่ไปไม่ถึงความจริงก็ได้แค่ลงไปนอนฝันซะก่อน สมองเป็นยังไงบ้างวะพี่เอ้ย อันดับที่ 6 มาถึงพี่เมลวินแกออกอาวุธชุด combo 3 ทีปักปักปักลงไปนอนกรามหักพักปีกว่าเลยฮะ ไอ้ดอกแรกนี่ไม่เท่าไหร่แต่ดอกที่ 2 นี่มันติดคริขึ้นเลขเหลืองกรอบแดงกันไปเลย แล้วมีซ้ำด้วยลำแข้งอีกดอกกรรมการบอกลักษณะนี้ไม่ต้องนับเรียกรถโรงพยาบาลมารับดีกว่า อันดับที่ 5 มาถึงเห็นคราบสกปรกติดปากพี่แกเลยฝากเท้าไปเช็ดออกให้แต่เช็ดแรงไปหน่อยเลยกลายเป็นโศกอนาถกรรมทำพี่ผมทองลงไปกองกับพื้นเลย ดอกนี้ครับถ้าไทยๆเขาเรียกว่าบาทาลูกพักใครได้รู้จักนี่มีฟันหักมาหลายลายแล้ว พี่ที่ล้มนี่ก็บอกที่กูล้มนี่ความแรงด้วยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนี่กลิ่นตีนนะมึงล้างเท้าบ้างในสัตว์กลิ่นขี้ไก่ติดมาเลย เอานี่ไม่รู้ไปโมโหใครมาผ่ามาซัดปังปังปังล้มตึงบอกมึงไม่ต้องลุกเลยนะ อันดับ 4 พี่ไม้แกจัดชุดใหญ่ให้เลยฮะ ซึ่งนี่พี่แกก็โดนเหมือนกันครับแต่มันไม่ถึงขั้นล้มเลยสวนอัมพรสอนว่าไอสัตว์ปล่อยหมัดมันต้องอย่างงี้โว้ยซอยไปเต็มที่พี่นี่ไม่ล้มกับน้องอโนแล้วล่ะฮะ แรงสัตว์หมัดเต็มๆแบบนั้น อันดับที่ 3 ยืนเลงอยู่นิดนึงแล้วจึงไปเดินติดต่อก้านคอด้วยลำแข้งล้มแบบแม่งตายคาที่เลยชัดแค่ ดูครับไม่ทักไม่ทายเดินเข้ามาซัดแบบก้านคอคลับหลับแบบหน้าสลดโจอี้บอยต้องกดไฟหันมาดูร้องอูหูเลยแข้งนี้แม่งโหดสัตว์รัสเซียเมียปูตินกินข้าวมันไก่เลย อันดับ 2 ยืนมองกันอยู่แล้วจู่ๆพี่แบนเนอร์แกเข้าไปปล่อยหมัดซ้ายเล่นเอาตายกลางอากาศปราศจากการต่อสู้เล้าหรือเลย ดูว่าพี่แบนเนอร์แกเล่นชาร์จพลังแล้วปล่อยเข้าดังเล่นเอาพังทั้งหน้าต้องไปหาหมอจัดระเบียบเงาหน้าใหม่หมดเลยฮะเจอหมัดแรงสัตว์แบบนี้ขอตัวไปคุยกับเชือกดีกว่า เดี๋ยวนะแววตานั้นสอยกัญชามันหรือโดนหมัดทำไมมันลอยซะอย่างนั้น อันดับที่ 1 ยืนดูเชิงมวยอยู่ดีๆพี่ฮาริแกปล่อยท่าไม้ตายจระเข้ฟาดหางนำส้นตีนสู่ปลายคางโดยอาศัยแรงเหวี่ยงตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เล่นเอาพี่แกจะตายคาเวทีน็อกหมดสภาพนับถึงร้อยก็ยังคงลุกไม่ขึ้น เจอดอกนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์นี้เลยฮะ
Monster Kill!
และนี่คือขอบสนาม TOP 10 ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจาก Channel Will Prescott สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Super Score อัปเดตผลบอลกันสดๆ แจ้งเตือนกันทุกประตู ครบถ้วนด้วยข่าวสารและสถิติจากทั่วโลกสาวก Android โหลดเลยสำหรับ iOS รออีกนิดเดียวนะจ๊ะ และขอบสนาม TOP 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย